มาถึงขั้นนี้ก็คือเจ็บ เพราะว่าต้องเลือก ต้องเลือกอิหยังรู้บ่ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ มันมีอยู่สองทาง หนึ่ง เลือกคนใหม่แล้วก็กลับไปเริ่มต้นใหม่อยู่ไทย แล้วข้อยสิเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดงานโรงงาน เย็บผ้าอีกบ่ หรือว่าสิไปเริ่มอยู่ไส ข้อยสิไปเริ่มต้นจั่งใด ข้อยสิไปอยู่กับสิ่งเก่าเก่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่แน่นอนระหว่างข้อยกับคนใหม่ที่อยู่เมืองไทย ข้อยบ่รู้ เพราะว่า เอ้อ ข้อยลืมเว้าให้ฟัง เพิ่นบอกข้อยว่าเพิ่นสิย้ายงานไป ไปอยู่มาเลเซียปีหนึ่ง เพราะว่าบริษัทสิให้ย้าย เพิ่นเป็นผู้จัดการแม่นบ่คะ สิให้ย้ายไปสอน เอ่อ สาขาอยู่ต่างประเทศนั้นประเทศนี้ใน ในแถบเอเชีย ย้ายไปมาเลเซียแล้วก็สิย้ายสิงค ไปสิงคโปร์ก็สิย้ายไปจีน แล้วเพิ่นก็บอกว่างานที่เพิ่นเฮ็ดอะ มันบ่ มันบ่พัฒนาไปข้างหน้า มันสิอยู่แค่นี้ ก็คือว่าเป็นผู้จัดการก็ย้ายไปประเทศนั้นไปสอนผู้นี้ก็ย้ายไปประเทศนั้นไปสอนผู้นี้ มันบ่มีอิหยังที่เจริญขึ้นไป ที่ให้เราขึ้นไปอยู่สูงสุด คือมัน มัน คือมันถึงจุดจบแล้ว มันหมดแค่นี้ เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิย้ายไปมาเลเซีย แล้วข้อยกลับไป ถ้าเกิดเพิ่นย้ายไปมาเลเซียมันก็สิยาก แล้วข้อยสิไปอยู่จั่งใด แล้วข้อยสิอยู่กลับไปหยังจั่งซี้แม่นบ่ ถ้าข้อยอยู่นี่ <sighs> ถ้าข้อยให้โอกาสคนนี้ไปบ่รอด ข้อยก็สามารถหางานได้บ่ ข้อยก็ มันก็คิดหลายเนาะ มันก็หลายแนว บาดนี้ เพิ่นเลยว่า ผู้ ผู้บ่าวข้อยน่ะ ในโทรศัพท์น่ะ เลาบอกว่า ที่คนอยู่ไทยนะคะ เพิ่นบอก เลาบอกว่า ฉันไม่อยากจะตัดสินใจให้เธอ แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่า อยู่ที่นั่นอนาเธอ อนาคตเธอไปไกลแน่นอน ถ้าเธอกลับมาที่นี่ มันไม่ได้ง่าย ถ้าเธอสามารถอยู่ที่นั่นได้ เธอมีงาน เธอหางานได้ เธออย่างงู้นอย่างงี้ เพิ่นว่า ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะอยู่เพื่ออนาคต เพิ่นบ่ได้บอกให้ข้อยเลือกเพิ่น เพิ่นบอกให้ข้อยเลือกอนาคตข้อย แล้วเพิ่นบอกว่าจั่งใดรู้บ่ และฉันก็จะรอวันที่เธอกลับมา ข้อยว่า เธอแน่ใจเหรอ ผู้หญิงตั้งเยอะแยะที่เมืองไทย เพิ่นเลยว่า ฉันไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นนะ ฉันชอบเธอก็ฉันชอบเธอ วันไหนที่เธอกลับมา เราค่อยมาคุยกัน วันไหนที่เธอกลับมา เราก็มาเจอกัน ฉันไม่ได้ไขว่คว้า ฉันไม่ได้สรรหาผู้หญิง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเธอกลับมาวันไหน ฉันก็จะรอเธออยู่ตรงนี้ พี่น้องตอนนั้นน้ำตาตก น้ำตาไหล แบบว่า โอ้ย เจ้าของสิสร้างอนาคต หรือเจ้าของสิเลือกเอาความรัก เกิดมาจน ทางเลือกมีส่ำนี้ สิเอาสองอย่างมันเป็นไปบ่ได้ ข้อยเลยว่าโอเค ข้อยก็บ่บอกอิหยังเพิ่น บาดนี้ ผู้บ่าวเก่าข้อยน่ะ โอ้ พี่น้อง หลุดมือ วือผมข้อย ไปทำความสะอาดผมมา โอ้ย ดีเด้อ มันบ่สีติดหลาย ถูกด่าคัก อืม บาดนี้ผู้บ่าวข้อย เก่าข้อยน่ะ เลาถามว่าโอเคบ่ เราลองกลับมาคบกัน ฉันจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น ข้อยเลยว่า โอเค ฉันให้เวลา แค่สามเดือน ข้อยว่าฉันให้เวลาเจ้าของแค่สามเดือน ให้เวลาตัวเอง ถ้าภายในสามเดือนนี้ ฉันยังไม่รู้สึกอะไรกับเธอ หรือฉันยังไม่รู้สึกรักเธอ แสดงว่าเราต้องจบกันจริงๆ เขาว่าจั่งซี้ เขาบอกเพิ่นว่าความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอณตอนนี้คือ ไม่ได้รัก แค่คนรู้จัก เขาบอกจั่งซี้ แล้วแบบว่าจริงเหรอ เขาว่าจริง เขาว่าฉันจะให้เวลาตัวเองสามเดือน ถ้า ถ้าภายในสามเดือนนี้ ถ้าใจฉันยังเหมือนเดิม ยังไม่อยากจะเพิ่มเติมจากคำว่าคนรู้จักให้มากกว่า กว่านี้ ฉันขอเลิกนะ ข้อยเว้าจั่งซี้เลยเดะพี่น้อง ข้อยย้าน เลาเลยว่า เธอ เธอกล้ามากนะ แบบ เธอกล้าที่จะเสี่ยง แล้วเธอกล้าที่จะ แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฉันทำแค่เนี้ยมันเล็กมาก ข้อยเลยว่า มันเล็กมากแต่สำหรับเธอ แต่สำหรับฉันมันไม่เล็ก ผู้ชาย ถ้าทำครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีครั้งที่สอง ฉันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย ถ้าภายในสามเดือนนี้ ความเปลี่ยนแปลงในตัวฉันยังไม่มี เราเลิกกัน ตกลงไหม ถ้าเธอตกลงโอเค ข้อยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่าตกลง ข้อยโทรไปบอก เอ่อ แฟนข้อยที่อยู่กรุงเทพ ข้อยก็เว้าให้เลาฟังเบิดซุอย่างเดะ เลาว่าจั่งใดรู้บ่ ฉันคิดว่าเธอทำถูกแล้ว ข้อยเลยว่า เธอไม่เสียใจไม่ห้ามเลยเหรอ เพิ่นว่าจั่งใดรู้บ่เพิ่นว่าเสียใจ จะห้ามเธอเพื่ออะไร ฉันอยากให้เธอมีอนาคต ฉันอยากให้เธอลอง ฉันอยากให้เธอรู้สึกเอง ว่าสิ่งที่เธอตัดสินใจอะมันจะเป็นยังไง ฉันไม่อยากตัดสินใจแทนเธอ ทั้งๆที่ฉันชอบเธอมาก ทั้งๆที่ฉันเจ็บ ถามว่าเจ็บไหม เจ็บมาก เจ็บที่ได้ยินผู้หญิงที่ตัวเองรัก เพิ่นใช้คำนี้เลยเดะ ได้ยินผู้หญิงที่ตัวเองรักบอกว่าจะกลับไปหาแฟนเก่า ทั้งๆที่ผู้หญิงคนเนี้ย ทั้งๆที่ผู้ชายคนเนี้ยทำร้ายเขาแล้วอะ เขายังให้โอกาส แล้วแต่เธอ ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ ถ้าวันไหนเธอไม่มีใคร เธอกลับมา ถ้าวันไหนเธอคิดถึงฉัน เธอโทรมา ฉันจะไม่รบกวน ฉันจะไม่โทรไป ฉันจะไม่ส่งอีเมล แต่เธอส่งอีเมลมาหาฉันได้ตลอด คุยกับฉันได้ตลอด พี่น้อง แล้วมันแฮ่งเฮ็ดให้ใจข้อยนี่แบบว่า กูผิดหรือกูถูก หรืออิหยัง ข้อยเลยว่าฉันไม่ได้บังคับให้เธอรอนะ เพิ่นเลยว่าเธอไม่ได้บังคับให้ฉันรอ แต่ใจฉันจะรอแค่เธอ อู้ น้ำตาแตก บาดนี้ บาดนี้ มื้อนี้แฟนเก่าข้อยน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายเข้ามาอยู่คอนโดนำข้อย ข้อยเลยว่าเธอต้องเคลียร์ผู้หญิงคนนั้นหนึ่ง ห้ามมารบกวนอยู่นี่เด็ดขาด สอง สิบ่มีง่องแง่งดองแดงส่งข้อความหรือโทรมาเด็ดขาด ถ้าเฮ็ดได้โอเค แต่เฮ็ดบ่ได้ฉันบอกแล้วเลย จบเด้อ ข้อยว่า เพิ่นว่าโอเค ทีนี้ มื้อนั้นเพิ่นบอกว่า ฉันจะไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ เธอไปกับฉันไหม ฮือ เพิ่นบอกไม่ใช่ เธอไปรอฉันที่บ้านบ้านเพื่อนฉัน ฉันจะไปหาผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวคุยธุระเสร็จกับเขาฉันจะไปรับ แต่ฉันไม่อยากให้เธออยู่คนเดียว ฉันกลัวเธอเปลี่ยนใจ ข้อยเลยว่าถ้าฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะไปอยู่ไหน ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะไปไหนเป็นไหม เพิ่นว่าก็ไม่อยากให้เธออยู่คนเดียว เออ ข้อยก็นั่งรถไปนำเพิ่นก็ไปท่าเพิ่นอยู่อยู่ อยู่ห้องหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นก็เว้านำข้อย ฉันจะบอกเธอว่าผู้ชายคนเนี้ยรักเธอนะ ถึงเขาจะทำตัวแบบเนี้ย เพราะเขาผ่านการแต่งงาน เขากลัวการแต่งงานจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าแนวเข้าข้างหมู่ว่าซั่นเถาะ ข้อยเลยบอกว่า เธอไม่ต้องมา เธอไม่ต้องอธิบาย เธอไม่ต้องพูด ข้อยว่าฉันรู้แต่ เขาทำผิดกับฉันมาก ฉันเคยเจ็บมาแล้ว และเขาก็บอกฉันว่าเขาจะไม่ทำเหมือนผู้ชายคนนั้นที่ทำฉัน สุดท้ายแล้วเขาเป็นคนทำแล้วเจ็บยิ่งกว่า ข้อยก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่า ฉันเข้าใจ ฉันรู้เรื่องเธอหมดแหละ แต่ดีนะ ฉันดีใจที่เธอให้โอกาสเขา เขาเป็นคนดี และเธอก็เป็นคนดี ฉันว่าเธอสองคนน่ะเหมาะสมกัน ข้อยก็ว่าขอบคุณนะที่ให้กำลังใจ ข้อยก็เลยถามเพิ่นว่า เธอคิดว่าผู้เขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นหรอ เพิ่นบอกไม่ ผู้หญิงคนนั้นต่างกันกับเธอฟ้ากับดิน ไปไหนก็ไม่ได้ ถามทุกคำ หวงหึง วิ่งตาม โทรตาม จิกจิกจิก แต่เธอไม่เคยตาม ไม่เคยถาม ไม่เคยส่งข้อความ ไม่เคยล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เลาเว้าจั่งซี้เลย ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดอีหลี มันก็แม่น แต่ว่าเพิ่นว่าผู้หญิงผู้นั้น